เรื่องพี่ศรีผมรับฟังความทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายกล่าวหาคือสี่ปอ ที่เข้าไปทำการจับกลุ่ม สี่ปอนี่คือ ไม่ใช่ เป็นหน่วยราชการที่เข้าไปทำการจับกลุ่มปอที่หนึ่งที่เป็น ต้นเรื่องหัวหอกเลยคือปปป นำโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ปัจจุบันเป็นรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ปอที่สองคือปปท ท่านเลขาภูมิสารหรือเลขาโก เข้าร่วมจับกลุ่มด้วยปอที่สามคือปปช อันนี้องค์กรใหญ่ นักการเมือง นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสสข้าราชการกลัวกันมากคือปปช ปที่สี่คือปปง ที่ตรวจเส้นทางการเงินเพื่อจะทำการยึดทรัพย์ ท่านคิดดูว่า เคสอย่างเงี้ยที่สี่ปอไปร่วมมือกันเนี่ย แสดงงานออกงานใหญ่ครั้งแรกคือจับอธิบดีกรม อุทยาน ในห้องทำงาน เหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็สู้คดีกันอะไรกันจนท่านอธิบดีถูก พักราชการหรือออกจากราชการไม่รู้ คดีอย่างเงี้ยขึ้นศาลอาญาทุจริตไม่ใช่ขึ้นศาลธรรมดา นะครับ เขาเตรียมการกันมาสี่เดือนแล้ว การที่จะ กล่าวหาหรือไปจับกลุ่มคุณศรีสุวรรณนี่เป็นเรื่องที่ต้องคิด ให้ถี่ถ้วน เนื่องจากคุณศรีสุวรรณเป็นบุคคลสาธารณะมีผลการร้องเรียนช่วยเหลือประเทศชาติมาก็หลายครั้ง คุณศรีสุวรรณชำนาญเรื่องกฎหมาย ชำนาญเรื่องการกล่าวหาร้องเรียนจับประเด็น มีความรู้ทางด้านกฎหมาย มีชื่อมีเสียงในสังคมนะครับเป็นนักร้องอาชีพ นะครับ ไปกล่าวหากันลอยๆไม่ได้ แล้วก็มีไปจับกุมคุณเจ๋งดอกจิกด้วยซึ่งตอนนั้นมีตำแหน่งทางการเมือง เพราะตำแหน่งของคุณเจ๋งนี่ไงตอนเกิดเหตุที่เขาไปกล่าวหาไปแจ้งความร้องทุกข์ที่ปปปเนี่ย มันทำให้โยงคุณศรีสุวรรณซึ่งเป็นชาวบ้านคนหนึ่งธรรมดา ให้ไปเข้าศาลอาญาทุจริต ไอ้ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ย ชื่อเล่นเต่าที่สื่อมวลชนเรียกบิ๊กเต่าเนี่ยเคยเป็นลูกน้องเก่าผม ตั้งแต่ปี สี่แปด สี่เก้า สมัยนั้นเขายศพันตำรวจตรี เป็นคนดีไม่กินสินบาทค่าสินบน และทำงานงานไหนที่คนอื่นไม่กล้าทำจะรุนเกียรติไป จะให้ไปค้นบ้านรัฐมนตรีจะให้ไปจับรัฐมนตรี หรือไปจับคนใหญ่คนโตคนอื่นจะไม่กล้ากลัวผลกระทบที่จะตามมา กลัวว่าเดี๋ยวเขาไปเป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจเขาจะกลั่นแกล้งไอ้จรูญเกียรติไปผมเลยเรียกมันไอ้เต่ารถถังนะ ไม่ใช่เต่านินจานะครับรถกวาดทุ่นระเบิดเลย รู้นิสัย น้องเขา แล้วมันไม่แกล้งใคร เกาะคู่กับเลขาโกเนี่ยปปทเนี่ยแล้วก็เลขาปปชเลขาปปงโอ้โหสี่คนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบศึกนี้ก็สำหรับท่านศรีสุวรรณก็ใหญ่หลวงนัก ใช้คำว่าใหญ่หลวงนักเขารวบรวมพยานหลักฐาน ทั้งแชทไลน์ทั้งคลิปเสียง ไอ้คลิปเสียงเนี่ยเขาไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจว่าเป็นคลิปเสียงของ ใครเขารู้แล้ว ถึงไปเสนอศาลออกหมายจับ ศาลอาญาทุจริตไม่ใช่ว่าออกหมายจับใครง่ายๆนะครับ ไม่มีพยานหลักฐานท่านไม่ออกให้แล้วครับไม่ใช่ตำรวจออกหมายจับนะครับ รายละเอียดในคดีผมไม่รู้แต่ผมว่างานนี้พี่ศรีเหนื่อย เหนื่อยแรกก็คือ เกียรติภูมิชื่อเสียงความเชื่อถือศรัทธาของชาวบ้านที่มีอยู่เนี่ยทำให้ชาวบ้านเนี่ย เสื่อมศรัทธาท่านลงมา ก็จะเกิดความหวาดระแวงว่านี่มาร้องอีกแล้วเนี่ย จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไหมอย่างเงี้ยมีแน่นะครับ ส่วนเรื่องคดีผมก็เคยพูดไปแล้วว่า ศาลอาญาทุจริตเนี่ยทนายจำเลยแทบจะไม่ได้ทำหน้าที่เลยนะ ที่จะออกมาพิสูจน์ ศาลท่านจะรับฟังเหมือน พูดให้ชาวบ้านเข้าใจเหมือนพ่อ พ่อกับแม่มาฟังลูกทะเลาะกันเนี่ยเขาจะฟังคนกล่าวหาฟังอัยการ แถลงแล้วก็เอาคนกล่าวหาเนี่ยไอ้สี่ปอเนี่ยไปเบิกความ บางทีไม่ถามผู้ต้องหาก็จำคุกเลย นะครับไม่เหมือนคดีทั่วไปฮะ ก็มีในสื่อออนไลน์บอกว่าเอ๊ะแล้วถุงไปไว้หน้าบ้านเนี่ยมันผิดปกติของการที่จะไปเรียกรับสินบน แล้วก็บอกว่า ถ้าเกิดเขาเอาระเบิดไปแขวนไว้หน้าบ้านหรือถุงอึไปแขวนไว้หน้าบ้านล่ะ ถ้าคนในบ้านเนี่ยไม่รู้ว่ามันเรื่องอะไรอย่างไงเนี่ย จะไปเอาถุงเข้าบ้านทำไมอ่ะ ถ้าผมเป็นเห็นถุงดำมาแขวนหน้าบ้านผมเนี่ยผมต้องรีบขว้างทิ้งออกนอกบ้านผมกลัวเป็นระเบิด แม้แต่ Lazada Flash Express มาส่งของเนี่ยผมยังไม่กล้าเปิดเองเลยกลัวเป็นระเบิดแสวงเครื่องเปิดเข้ามาเลยระเบิดตาย เรื่องจริงผมไม่กล้าเปิดเองเลยครับ นอกจากมีคนโทรบอกส่งอันนี้มาแล้วก็ต้องมีโค้ดลับที่เขียนที่กล่องมาที่ให้ผมด้วยนะครับว่า ผมเขียนเข้าไว้นะครับ X สี่ตัวข้างกล่องอันนะกล่องผม ไม่นั้นเดี๋ยวมันอ้างว่า ไอ้กอไก่เนี่ยส่งมาให้ผม ผมเปิดเข้าไปก็เป็นระเบิดแสวงเครื่องท่านทำไม่เป็นนะแต่ผมทำเป็น เปิดจดหมายยังระเบิดเลยเปิดกล่องอย่างนี้ยิ่งสบายใหญ่เลย แล้วใครเอาถุงมาแขวนหน้าบ้านผมโดยไม่ได้นัดหมายกันเนี่ยเฮ้ยผมไม่เอาละครับ ผมกลัวเป็นระเบิดไง มันก็เป็นข้อสงสัยว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้นัดหมายกันแล้วจะเอาถุงไปแขวน หรือคนอื่นแกล้งเอามาแขวนเอายาเสพติดยาบ้าไปแขวนหน้าบ้านท่าน ท่านจะเก็บเข้าบ้านทำไม จะวิ่งหนีทำไมจะขว้างทิ้งออกนอกรั้วทำไม อันนี้เป็นข้อสงสัยที่ต้องไปนำสืบกันในชั้นศาลนะครับ ก็บอกว่าพี่ศรีเหนื่อยนะครับเหนื่อย เหนื่อยนะฮะ แต่สิ่งที่อยากจะพูดให้ท่านพึงสังเกตเข้าไว้นะครับว่า ถ้ามีการ มาพูดเปิดเผยให้สื่อมวลชนทราบ เหมือนกับผมจะพูดว่าในวันที่หนึ่งกุมภา ผมจะเปิดเผยข้อมูลการทุจริต ของ ใครคนใดคนหนึ่งโดยระบุตัวตนไป เปิดเผยขบวนการเดินทางไป ยังดาวอังคารของใคร วัตถุประสงค์ที่ผมต้องเปิดเผยอย่างนี้ สองประการประการที่หนึ่งต้องการให้สื่อมวลชนและชาวบ้านมาสนใจคำพูดผมวันที่หนึ่งกุมภาว่าผมจะเปิดเผยกระบวนการทุจริต อย่างมโหฬาร ของการส่งคนไปดาวอังคาร ผมต้องทิ้งช่วงเวลาครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดก็ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดวัน กว่าจะถึงวันที่หนึ่งกุมภามีเวลาสามวัน หรืออย่างน้อยผมต้องให้ช่วงเวลาหนึ่งวัน เพื่อให้กระบวนการส่งคนไปดาวอังคารมันรู้ตัว แล้วก็ไปติดต่อคนที่รู้จักกับผมว่าท่านเรวัชอย่าพูดได้ไหม ส่วนไอ้คนไปติดต่อ ไอ้ฝ่ายส่งยาวไป ไปดาวอังคารเนี่ย จะให้เงินคนติดต่อผมมา เป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้าน แล้วก็มาพูดขอร้องผม ไอ้หานี่จะอมไปสักครึ่งหนึ่งถ้าเขาให้มาสิบล้านมันจะอมไปห้าล้านหรืออมไปเก้าล้านแล้วมาให้ผมล้านหนึ่งนายอย่าพูดได้ไหมครับมันพรรคพวกกันเลยครับ ผมบอกไม่ได้ประกาศไปแล้วต้องพูด พอพูดก็พูด เอาข้างแถ พูดสองแง่สองง่ามให้ชาวบ้านสงสัย ไอ้อย่างเงี้ยคือพฤติการเตรียมจะหาแดกกันแล้วท่านโกหกใครได้โกหกผมไม่ได้